ทำคลิปยื่นภาษีเฉพาะค่าเช่าให้หน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ได้เลยค่ะ พอดีว่าวันนี้นะ ได้เอกสารของลูกค้าที่มีรายได้เฉพาะค่าเช่ามาเพิ่งไปรับมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะยื่นภาษีให้ดู โดยกระบวนการยื่นนะ วันนี้เราจะยื่นจริงทำเรื่องเป็นขอคืนภาษีหักหน้าที่จ่าย แล้วก็โหลดเอกสารจริง อ่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าขั้นตอนทั้งหมดต้องทำยังไงค่ะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมใบหักหน้าที่จ่ายแบบนี้มานะคะ ใบ 50 ทวินะ แบบนี้นะ อ่ะให้เขาระบุว่าเนี่ยมันเป็นค่าเช่า เห็นไหมคะ เนี่ยมันเป็นค่าเช่า เป็นค่าเช่านะ ยอดค่าเช่า อ่ะ อันนี้ของเดือนธันวา ของเดือนธันวา ค่าเช่าเดือนละ 20,000นะ หักหน้าที่จ่ายไว้เดือนละ 1,000 อ่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเข้าเว็บกรมสรรพากรเลยค่ะ แล้วก็เลือกที่ Digital My Tax นะ ปกติของการที่เราจะยื่นภาษีเลย เดี๋ยวอันนี้จะขออนุญาตข้ามขั้นตอนการล็อกอินไปเลยนะ เพราะว่าจะได้ไม่ได้เห็นข้อมูลลูกค้านะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเลือกประเภทเงินได้ค่ะ อ่ะ หน้าเลือกประเภทเงินได้นะคะ เราก็เลือกดูว่าอันไหนมันเป็นค่าเช่า นี่ค่าเช่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ 40วงเล็บ5ค่าเช่า ค่าผิดสัญญาเช่าซื้อหรือซื้อขายเงินผ่อนอ่ะค่าเช่าตรงนี้เนาะ เราก็มาระบุข้อมูลตรงนี้ค่ะ ระบุข้อมูลเสร็จปุ๊บ เราก็มาเลือกว่าให้เช่าอะไร อันนี้เขาให้เช่าบ้านนะ เราก็เลือกเช่าบ้านค่ะ รายได้ทั้งหมดของเขาเมื่อกี้เดือนละ 20,000ใช่ไหม2 2 12เป็น24เนาะ ก็เป็น204,000ใส่ไปเลยค่ะ หักหน้าที่จ่ายเดือนละพันก็เป็นปีละ12,000เลขที่ผู้จ่ายเงิน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอกรอกแอบแอบแป๊บ พอระบุเลขผู้จ่ายเงินเสร็จนะคะ ก็มาเลือกหักค่าใช้จ่าย ก็จะเป็นหักค่าใช้จ่ายเหมากับหักค่าใช้จ่ายตามจริง ถ้าเหมาก็คือเหมาได้ 30%ไม่ต้องแสดงค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น ถ้าตามจริงก็ต้องโชว์บิลเนาะ ถ้าคลิกไปอ่ะสมมุติเราคลิกเนี้ย เดี๋ยวเขาจะให้เราระบุแล้วก็มันจะมีเป็นค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เราต้องระบุไปให้เขาอะค่ะ ทีนี้ของเราอะรายได้เท่านี้มันไม่เสียภาษีอยู่แล้วเนาะ เราก็หักค่าใช้จ่ายเหมาไปเลย ไม่ต้องโชว์บิลให้มันยุ่งยากนะ แล้วก็บันทึกค่ะ เนี่ยค่ะ ข้อมูลก็จะมาโชว์ที่หน้านี้เนาะ ก็เป็นรายได้ 204,000นะ เงินได้ 204,000หักหน้าที่จ่าย 12,000ทีนี้ถ้ามีเงินได้อื่น เราก็ไปเลือกประเภทเงินได้อื่น ๆ อีกนะ ถ้าไม่มีก็กดถัดไปตรงท้ายนี้ได้เลยค่ะ ก็กดถัดไป อ่ะแล้วทีนี้ก็มาดูค่าลดหย่อน ถ้าเงินได้เราเยอะๆอะค่ะ เราต้องกรอกค่าลดหย่อนให้มันครบนะ ก็มีค่าลดหย่อนตัวเอง ลดหย่อนบุตร ลดหย่อนพ่อแม่อะไรพวกนี้ คือถ้ามีก็กรอกเข้าไปนะ แล้วตรงระบุข้อมูลค่ะ แล้วก็กรอก แล้วก็พวกประกันชีวิตอะไรเงี้ย ก็ควรใช้สิทธิ์ให้เต็มที่นะ แต่ว่าเหมือนเดิมค่ะ คือเคสนี้อ่ะเขาไม่เสียภาษีอยู่แล้ว เราก็ข้ามไปเลย ไม่ต้องกรอกก็ได้ ถึงแม้จะมีก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะ มาถึงตรงนี้ค่ะ ภาษีที่คำนวณได้ตามแบบภงด94 ก็คือภาษีกลางปี เราต้องเอารายได้ตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนาของเขาก็คือ120,000มายื่นไปแล้วรอบนึงเนาะรอบนั้นก็ไม่เสียภาษีแล้วก็ใส่ศูนย์ พอใส่ศูนย์เสร็จปุ๊บกดถัดไปเขาก็จะมาสรุปรายได้ให้ตรงนี้ค่ะเนี่ยสรุปทั้งหมดว่ารายได้มีเท่าไหร่หักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่คำนวณภาษีตึ๊ดๆภาษีที่คำนวณได้เป็นศูนย์แต่มีภาษีหักหน้าที่จ่าย 12,000เป็นยอดภาษีที่ชำระไว้เกินเนี่ย12,000ทีนี้เราก็ดูว่าเราจะต้องการขอคืนไหมต้องการกับไม่ต้องการเราคลิกว่าต้องการตึ้งเขาก็จะถามว่าจะรับแจ้งผ่าน SMS อันนี้เราก็โอเค แล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ กดถัดไป แล้วก็ พอแบบมันขึ้นมาตัวอย่างเนาะเราก็ยืนยันการยื่นพอยืนยันเสร็จมาถึงหน้านี้ด้านข้างบนนะคะจะเป็นข้อมูลลูกค้าเนาะเราก็มาตรงนี้เลยค่ะเราจะโหลดเอกสารแล้วนะเราก็กดว่าตรวจสอบขอคืนนำส่งเอกสารก็กดเข้าไปเลยพอมาถึงนำนี้พอถึงหน้านี้ก็มาเลือกเอกสารเพื่อนำส่งแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ ไปเพิ่มไฟล์เนี่ยอันนี้ยื่นด้วยคอมพิวเตอร์เนาะก็เราก็ไปเลือกไฟล์ตรงนี้เลยว่าไฟล์ที่เราเซฟไว้อะเราเซฟไว้ที่ไหน ของเคสนี้ก็โหลดไปทีเดียวพร้อมกันได้หมดเลยนะ โอ้ ไม่ได้นะ บางทีอ่ะมันจะได้ บางทีได้นะแต่อันเนี้ยไม่ได้ก็ต้องทีละไฟล์โหถ้าลูกค้า เอกสารเยอะทำไงเนี่ย แย่เลยเหมือนกันนะ ครบแล้วค่าเช่าทั้งหมด12เดือนนะคะก็โหลดเอกสารให้เขาไปเลยแล้วก็ มันไม่มีไฟล์อะไรจะเพิ่มแล้วสมมติเรามีค่าลดหย่อนเราก็มาเพิ่มไฟล์ตรงค่าลดหย่อนอะไรทั้งหมดที่เราจะให้เขาเห็นนะคะเราก็มาเพิ่มไฟล์ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะไม่ใช่เฉพาะรายได้นะคะค่าช่วงไม่ใช่ อะไรนะค่าลดหย่อนค่าลดหย่อนนู่นนี่นั่นประกันกองทุนอะไรเงี้ยค่ะเรากรอกตรงนี้เราเพิ่มไฟล์ตรงนี้หมดเลยถ้าเรา เพิ่มไฟล์ครบเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันการนำส่งค่ะ เสร็จปุ๊บก็เขาบอกว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ปิด แล้วยังไงต่อลองเลื่อนมาดูค่ะเนี่ยค่ะข้อมูลเนี่ยจะลงไปที่ในระบบละเข้าไปในระบบละเรียบร้อยแล้วเรายังไงต่อทีนี้ เราเข้าไปตรงหัวย้อนกลับไปที่ข้างบนตรงนี้นะคะมันมีข้างบนให้เลือกเนี่ยเมื่อกี้อันนี้คือที่เราโหลดเอกสารเนาะเรามาเลือกอันนี้ค่ะย้อนกลับไปตรงนี้นะ ข้างล่างมาดูข้างล่าง ข้างล่างเขาจะให้เราพิมพ์แบบกับภาพใบเสร็จเราก็เขาบอกว่าถ้าเรากดพิมพ์แบบเนี่ยจะถือว่าเรายื่นสำเร็จแล้วนะเราจะแก้ไขไม่ได้ถ้าจะยื่นอีกทีก็คือกลายเป็นยื่นเพิ่มเติมเลยอะไรประมาณแบบนี้ เราก็กดยืนยัน เพื่อเราจะเลือกแบบ แล้วพอได้แบบนี้เราก็โหลดทีละอันค่ะ ภาพแบบ พอแบบขึ้นมาก็โหลดตรงมุมเนี้ยค่ะ มุมข้างบนนี่นะ ข้างบนนี่นะคะ พอโหลดเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราเซฟเราก็ไปเลือกที่เซฟเลยค่ะ ว่าเราจะเซฟตรงไหน เลือกที่เซฟได้แล้วตั้งชื่อไฟล์เป็นชื่อเราก็ได้นะแล้วเราก็บันทึก เสร็จแล้วกลับมาหน้านี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ไปดาวน์โหลดใบเสร็จ ใบเสร็จเนี่ยสำหรับคนที่ขอคืนนะคะ ใบเสร็จจะออกมาเป็นศูนย์นะ ตัวเลขตรงนี้จะเป็นศูนย์ไว้ก่อน ไม่ได้เป็นตัวเลขที่เราจะได้คืนนะ เพราะมันยังไม่ได้คืนเขาต้องตรวจสอบก่อนค่ะ แล้วทีนี้เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราจะเซฟอีกเหมือนกัน เลือกที่ที่เราจะเซฟไฟล์นะ อ่ะพอได้ที่บันทึกแล้วก็จบค่ะ อันนี้ถือว่ายื่นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คืออีกสัก 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเข้าไปเช็คในระบบเรื่อยๆ มันจะแยกกันนะ ระหว่างยื่นภาษีกับตรวจสอบภาษีอะตรวจสอบการขอคืนภาษีอะมันจะอยู่คนละเขาเรียกอะไร คนละอันให้เราคลิกอะค่ะ เราก็ไปคลิกเลือกอีกอันนึง เลือกเป็นการตรวจสอบแล้วเราก็เข้าไปเช็คในระบบว่าตอนนี้ขั้นตอนถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเขามีการขอเอกสารอะไรเราเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเคสแบบนี้นะ ถ้าเขายื่นแบบนี้มาทุกปีแล้วเอกสารก็ support เหมือนเดิมทุกปีอย่างเงี้ยจะตรวจไม่ยากอีกไม่กี่วันก็น่าจะได้คืนละ ประมาณแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยว ถ้าวันไหนที่เข้ามาตรวจสอบของเคสนี้นะเพื่อดูความคืบหน้าของการยื่นภาษีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำคลิปให้ดูด้วยเนาะว่าเวลาเราตรวจสอบการขอคืนภาษีมันเป็นยังไง ใครมีเงินได้วงเล็บอื่น หรือเป็นค่าเช่าแบบนี้แต่ดูคลิปก็ยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยหรือยื่นไปแล้วจะติดตามภาษีแบบไหน ติดตามยังไง โทรไปสอบถามอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออะไรดีอะมีรายได้หลายๆประเภทหลายๆวงเล็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จะตั้งต้นยังไงยังเริ่มอะไรไม่ได้สักทีอันนี้ก็คือปลายเดือนกุมภาแล้วนะเหลือเวลาอีกเดือนนิดๆเดือนนิดๆก็จะหมดเวลาการยื่นภาษีแล้วก็ทักมาได้นะยังทักมาได้เหมือนเดิมค่ะสักถึงวันที่ 1อ่ะวันเนี้ยพรุ่งนี้ถึงวันที่ 1จะยุ่งมากๆเพราะว่าจะเตรียมงานบวชให้หลานเนาะแต่หลังจากวันที่ 1ก็คืออ่ะทักมาเลยถามมาได้เลยจ้ะแล้วเดี๋ยวจะตอบให้ค่ะ